สแนปสแนป
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเดินผ่านปะ
สแนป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 ส
ไม่รู้สิ
พวกมึง
แนป
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ไม่ได้ตามกูมาแล้วเนี่ย
อู้
พวกมึงไม่ได้ตามกูมาเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้ว
ใช่เคียนกูไม่ได้ตามมึงไปแล้วผีมันกำลังตามมึงอยู่เคียน
ตามมาตามมา
โอมตามมานี่โอมตามมานี่โอม
ไปเฮียละ
เมื่อกี้มันเดินตามมึงไปแล้ว
ทางต่อจากนี้จะเจอน้องน่าน้องสุดแสนที่น่ารักวิ่งซนนะ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
เอาเบบี้แครอทหาย
มึงเอา มึงเอามันมาทำไมเออไอ้โว้ย
มึงตายเหรอ
พวกมึงจะวิ่งไปเอากุญแจกันทำไมกูมาเปิดประตูแล้ว
ใช่ เออ กูไม่ได้วิ่งกูอยู่ตรงนู้น แล้วไอ้เอิร์ธล่อมา
เดี๋ยวใครเห็นน้องเบบี้แครอทบ้าง
งั้นกูไปเอา butterfly spirit รอนะ
ไอ้โอมันอยู่กู
เอิร์ธล่อมา
กูลองหายตังไทยโหงเลยเมื่อกี้
มีใครเห็นน้องเบบี้แครอท
ไปเอาไปต้องมาสปิริตเลย
คืนไปเอา มันมีผีทุกทางเลยเว้ยไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ไปด้วยกันดิ
เออก็ค่อยไปอยู่นี่ไง
เสียไปทางนั้นเลยคนเดียวเผื่อรอด
ไม่อะเคยไปแล้วเจอแต่ผี
กูอยู่กับไอโอมแต่ตอนนี้พระพระอาจารย์โอม
กูโดนผีดักไอ้กูหัวเราะแล้วกูจับอย่างนี้นี่
<laughs>
แล้วกูเดินไกลอีกแล้วโอ้ย
เขียนไม่
อ้าวอ้าวงูเร็วชิบหายเลย
ไปวิ่งโคตรเร็ว
เอ้ามันจู่ๆทางเดินมัน
โอ
เลย
มืดวะ
้
เขียนเลยกู
นิ่งเลย
เอาสายได้ butterfly spirit แล้วโดนฆ่าตาย
ตุยเลยไม่หลับ
เฮ้ยสวัสดีเอิร์ธ มากับแค่เราแต่งสีเหรอ
โอ้ ใช่เขาแค่รถแท็กซี่ What the fuck is that man?
ดูแค่
เฮ้ยเอามาได้ไงวะ
แตกเลย
ไอโอม
มันมาได้
ไอ้เหี้ย
โอม
ไงอ่ะ
แตก
ไปก่อนเลย พระไปก่อนเลยพระ
เดินมาปุ๊บแตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
กูเดินเข้ามามองหน้าไอ้เขียนเฉยๆไม่โผล่มาหลังกูกูนิ่งเลย
เออวิ่งเลย
ไม่มาได้ไงวะ
อ๋อ อ๋อ เซฟมีเปล่า
ไม่มี
ไป
เห็นปะเร็ว
ไม่ต้องครับพี่ชายผมรีตัวไม่ได้เอาแย่แล้ว
โอมตายยัง
เอิร์ธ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 กูเห็นมันแล้วเอิร์ธวิ่งตามมา กลับเลย
เอ
ไอ้ชาติ
อ
ไอ้ชิบโพงตายหาชาติทองช้าง
กูรอดกูชนะละกูชนะละ
เอิร์ธกูเห็นกูเห็นมันแล้วเอิร์ธ เห็นกูเห็นมันละกูเห็นมันละ
กูชนะละกูชนะละเห็นเห็นอะไรเล่า
เออ
เออ
ตุตุยเลย
กูชนะละ
ตุยเลยตากล้องตุย
กูชนะละ
Hello there. มึงชนะอยู่แล้ว
มึงจะปิดทำไม
เปิด
ไม่ไร
โอเคไปแมปต่อไป
ไอเอิร์ธแม่งหันมามองหน้ากูแป๊บเดียวหาย
รอมันโหลด
หันมามองหน้าเคนไงปีงแม่งเดินมาหลังกู
เออ เชี่ยนายโดนแล้วเพื่อนนายโดนแล้ว
มาละมาละมาละ chapter สองด่านสามด่านเชี่ยนี่แหละโคตรปวดสมองเลย
อุ้ย ช่วย
ไอ้ด่านเชี่ยนี่แหละโคตรปวดสมองเลยเอาจริง
รอ
โอเค
เออมึงเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามันปวดสมองยังไง
เฮ้ยไฟหาย ไฟฉายอ่ะเอ้าทำไมไม่มีไฟฉายทำไมไม่ได้ตะเกียงเนี่ย
กด F กด F กด F กด F
โอ้
กด F
โอ้ อันนี้ด่านนี้ก็เพิ่งได้
มึงจะได้สัมผัสกับความหัวร้อนของแท้เว้ยไอ้แมปเพี้ยเนี่ยเนาะเอิร์ธเนาะไอ้ด่านเนี่ย
เออด่านหอยนี่แหละด่านหอยนี่แหละเออ
เออไม่โคตรไม่โคตรน่ารำคาญอ่ะเอาจริงๆ
เออก็จะโผล่ก็โผล่มาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
กลัวจังเลย
เกิดอะไรขึ้น
กลัวจังเลยครับ กูเลยกับพี่นะผมไม่พี่
อู้หายตัว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาแผนเดี๋ยวกูไปเอาแผนที่ใหม่แป๊บนึง แผนที่เก่าไม่น่าจะถูกต้องครับ
อะไรตันออกไปแล้วเหรอ
ไหนตอนยังอยู่กับเขา
อ๋อยัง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 
โอ้
มาพวกมึงตามกูมานะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพาไปเอา Butterfly Spirit จะได้ผ่านด่านเพื่อนนี้กัน
เอ้ยมีคนโทรมา เออมีคนโทรมา
โอ้ไฟฉายไม่โหลด
ไอพี่เครอทไปเลยพี่เครอท
เฮีย รุ่นบัตรกำนันโลตัสเจริญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
อันนี้อยู่ไหนวะเอ้าไม่รอกันเลย กลับมานี่หน่อย
ฮะ
เขากดอะ
แป๊บนึงดิอยู่อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละมันมันบด
ไม่ต้องห่วง กูจะได้กลับเร็วๆอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูจะได้กลับเร็วๆนี่แหละไอ้สัตว์เชื่อกูดิ เนอะเอิร์ธเนาะ
เฉียดฉิว
ตายหมดเลยเออสี่คนตายหมดเลยเหรอ
เข้าห้องทัน เขาเข้าห้องทัน
ไม่ไม่กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
โอ้โหเข้า
กูนิ่งเลย
เฉียดฉิวไปนิดเดียว
ไอโอมอีกนิดเดียวก็ตายแล้วอ่ะไอโอม
มากัปตันตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเดินเข้าห้องงาน
กัปตันไปนึงเดี๋ยวกูเอา restart restart ที่เลย
ตรงไหนวะ
เนื้อตัด
โอ้โห
คน
มาตามมากัปตัน
ตาม
เอิร์ธมึงเหรอ
นะ
นี่โกเพื่อนใจเย็นดิ กูแย่แล้ว
เอิร์ธมึงเนี่ยเอิร์ธ
กูไปกับไอ้เคนนู่น
หายตัวเออนี่ใครอ่ะ
แล้วนี่ใครวะ
กูไปกับไอ้ตันกูอยู่กับไอ้ตัน
เอ้าเหรอ
กูอยู่กับมึงกัปตันไอ้เหี้ยอย่าเชื่อไอ้เอิร์ธนะมากเลยครับ
โอ้ กูว่าอยู่
เขาเก็บ Butterfly Spirit ไม่ได้เก็บไง
กูอยู่กับไอ้ตันกูอยู่กับไอ้ตัน
เออเออเออ ไอ้เคมอย่าหันทำไม
เออมันเก็บ Butterfly Spirit ไง
อย่าหันดิเคมวิ่งเข้าใส่เลย เคมไม่ต้องหันกลับก็ได้นะวิ่งเข้าใส่เลยกูหันกลับไม่ทัน
Butterfly Spirit
กูหันกลับ
กูสิเหี้ย
กูหันกลับไม่ทันจริงๆเคม
กูอยู่กับไอ้ตันกูอยู่กับไอ้ตันไม่ต้องห่วง
ก็แย่แล้วล่ะ
มันเก็บไง เขาเก็บ
เหี้ย
Butterfly Spirit ไง
มีประตูด้วยอ่ะเราเปิดประตูแล้วอ่ะ
อ๋อตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้
เออกูใช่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 
ไม่แย่แย่แล้วล่ะ ว้า
เขาเก็บ Butterfly Spirit ไม่ได้
คิดพร้อมกันเลย
เป็นครั้งแรกที่กูรอดจากอีผีเหี้ยนั่น
โอ้กูโดนตาน
เขาได้ละเขาได้ละ เขาได้ Butter เขาได้ Butterfly Spirit ละ
เออ อะไรเนี่ย
คิดแตกเลยมึง
เขาได้แล้ว
โอ้
เย้ เบรก
เออ อะไรวะ
เขาตายละ
ได้แล้ว มันมันต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย
โอ้เชิดเออ
แม่งกินพร้อมกันเลย
เมื่อกี้เขาได้แล้วแล้วก็ตายแล้ว
โอ้โอ้ชิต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 
มึงใครวะ
โอ้ fuck โอ้
เอา
โอ้
เอา เอาเคนเป็นไรอ่ะ เอาเคนเป็นไร เอาเคนนายนายนายเป็นไรวะนายยืนอยู่เฉยแล้วนายก็ร้องทำไม เอานายวิ่ง <laughs> อะไรก็ร้อง
มองเฮียอะไรล่ะ มึงแหลกกัปตันมึงแหลกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ใครวิ่งอยู่
ผีวิ่งตามมาเฮีย
เดี๋ยวนี้ใครวิ่งอยู่ doppelganger เหรอ
เอิร์ธเอิร์ธ
เอาเหรอก็ว่าอยู่มันร้องอะไรไม่เลย
อะไรครับเนี่ย แล้วเราอยู่ตรงไหนกันวะ
ทางเดิมทางเดิม
ไม่รู้
ผีแม่งดักทางไปเอา
เออสรุปกูอยู่ไหนวะ
butterfly spirit เลยอ่ะ
เขาบอกเขาได้แล้ว
เอาตรงไปทางออกเลยตรงไปทางออกเลย
ต้องลองอยู่
ไม่ได้
ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่
ฮะ
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้
แป๊บดูแผนที่แป๊บ
ไม่ประตูขาวเนี่ย
เนี่ยกูอยู่ตรงทางออกแล้วเนี่ยกูอยู่ตรงทางออกแล้วเนี่ย
ฮะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มีทางไหนบ้างทางออก
ขอดูทางไปแป๊บ เขาอยู่ตรงนี้ ถ้าออกไป
เลี้ยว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 เซฟเลี้ยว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  ทางนี้ทางนี้ทางเลี้ยว
ไปด่านต่อไปเลยเพื่อน
เปิดเปิดประตูทางออกได้แล้วบอกกูนะหรือกูจะออกไปจากห้องนี้มันจะเขียนว่า อี เอ็กซ์ อ่ะทางออกมันจะเขียนว่า อี เอ็กซ์
Exit
ไอ้นี่นี่มันทางเริ่มต้นเหรอ
ไม่ใช่ทางเริ่มต้น อี เอ็กซ์ มันเป็นทางออก
ไม่ใช่เขาอยู่ที่เริ่มต้นเหรอ
อ๋อที่เริ่มต้นเหรอเองอยู่ที่เริ่มต้นเหรอ
อืม
เออ เอ้า
เองก็ต้อง
เขาไม่มีทางไปถึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งแผนที่ไปไปให้ในกลุ่ม
เดี๋ยวก็อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่ไม่เป็นไร
แผนที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวกูส่งไปให้อืม
อย่า
เราอยู่นี่แหละเดี๋ยวไป
รู้
เอ
ผมอยู่ไหน
เออ
อตื่นมาแล้ว
โอ้เขารู้ละ
โอมอยู่ทางนี้โอมทางนี้ทางนี้โอมโอมอย่าไปโอมหยุดโอมทางนี้
จะไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยโมม
โอมมันมีประตูสีขาวอยู่
ไม่สี่คูณร้อยไปดูหน่อย
มันมีประตูสีขาวอยู่
แมวชี้หน้าหรอมาชี้หน้า
ทางนี้โอม ไอโอมกลับมา
จอห์นไชน่า
ไอเอิร์ธอยู่ไหน
โอมกลับมาโอมโอมโอม
กูอยู่ในห้องคนเดิมอ่ะ
ออกมา
โอม
กูไม่กล้าออกไปเพราะมึงไปกันเลยเดี๋ยวกูก็ว้าไปกับมึงละ
โอมไปไหนโอม โอมมันมัน
มึงหยุดอย่ามาอย่าเพิ่งมาทางออกนะ
ออกมา
อ่ะ
ฮะ
ผีแม่งเดินเข้าทางออกเลย
กี่ตัว
เขาบอกว่าเกือบผีไม่
เออตรงมาเลยเออโอมโอมตรงมาทางออกเลยหยิบไปแล้ว
เราตัวเอง
กัปตันกูอยู่หลังมึง
โอ้โอ
พวกตีนไม่ย้อมออกจากห้อง
โอมถึงทางออกยัง
เอ่อแต่ว่านั่นไม่ใช่กู
เฮ้ยโอมไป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 วิ่งวิ่งเออนั่นแหละโอมเออเออโอมเร็ว
ก็แฝงแล้ว มันคือ อ่ามันคือเอิร์ธ
ไอ้
คือเอิร์ธดู
ได้แล้ว
ๆเร็วโอมผีมาแล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็ววิ่ง
พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่กูปิดประตูแล้วกูกำลังกู
เราเยี่ยอะไรเนี่ย
กูชนะแล้วเออกูชนะละกูชนะละกูชนะละ
กำลังทำไปเอิร์ธอยู่
เย่
กูชนะเหมือนกันกูชนะเหมือนกันนี่กูชนะเหมือน
สวย
กัน
End of chapter สอง yes
เดี๋ยวนะ
เออแต่มึงสองตัวเนี่ยมุดหัวอยู่ในห้องอ่ะ
เล่นจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอทุกคนเอาจบแล้วนะก็
แล้วแล้วโอ้โอ้กระจอกว่ะ
ก็คลิปก็มีประมาณนี้นะครับอ๋อคลิปก็มีประมาณนี้นะครับ
ยังมีตะกล้องกลัวผี
ถ้าอยากให้ทำ chapter สามก็กดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
subscribe มานะครับ จบแล้ว
ผีโคตรกระจอกเลยเนาะกัปตันเนาะ
ตะกล้องกลัวผี
พูดกระจอกเลยเว้ย
ผีโคตรกากเลย